สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ชมผู้ฟังที่มีเกียรติทุกท่านนะครับ นี่คือรายการ เรื่องเก่าเล่าขานตำนานสยองนะครับ โดยกับผมอ้ายเติงนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้เราสิมานำเสนอเรื่องเก่าในอดีตนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ อ่ามีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงนะครับ แต่ว่าตัวละครผมก็อาจสิดัดแปลงออกไปนะครับเด้อเพื่อบ่ให้พาดพิงถึงบุคคลเหล่านั้นนะครับ ไปเราไปฟังกันพ่อแม่พี่น้อง มาฟังเบิ่งว่ามันสิหลอนส่ำใดครับพี่น้อง ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในชนบทครับลึกเข้าไปพู้นล่ะติด ชายแดนพู้นล่ะครับ อยู่ใกล้ๆกับเทือกเขาพนมดงรักครับ ย้อนหลังไปสามสิบปีครับพี่น้อง หมู่บ้านแห่งนี้ก็บ่ทันมีความเจริญเข้าไปดอกนะครับ สมัยนั้น ไฟฟ้าประปานี่บ่ต้องเว้าถึงเลยเด้อครับพี่น้อง ชาวบ้านแถบนี้ก็เมื่อว่างเว้นจากการทำนาครับ ชาวบ้านก็จะ ออกล่าสัตว์ครับ ซึ่ง ชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านเนี่ย ถ้าว่างเว้นจากนาแล้วก็จะชวนกันออกไปหาของป่าครับ อยู่เทิงเทือกเขาพนมดงรักนั่นล่ะครับ ซึ่งสมัยก่อนมันยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ดังเช่นเรื่องราวของสามชายที่จะเว้าถึงนี้ครับ แหล่ครับ คือชายหนุ่มวัยสี่สิบกว่าครับ เขาเป็นคนที่ทุกคนรู้จักในหมู่บ้านนะครับ เป็นคนที่เอาการเอางาน มีน้ำใจต่อชาวบ้านนะครับ ได้ไปชวนโทน โทน มื้ออื่นเราสิไปหาของป่ากัน ไปนอนจักสามคืนน้อ ได้ได้ครับอ้าย บักรอดมันก็ว่างอยู่เดะล่ะ เราชวนไปนำเนาะอ้ายน้อ แล้วแต่แล้วแต่ ไปสามคนก็ยังกว่าดีดีกว่าสองคน ได้เลยน้อง เตรียมข้าวของให้เรียบร้อย มื้ออื่นตอนเช้าเจอกันเด้อ ซึ่งมันก็คือวิถีการดำรงชีวิตล่ะครับของชาวบ้านในสมัยก่อน ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหาของป่า ได้เนื้อสัตว์มาก็มาเก็บไว้โดยการถนอมอาหารเฮ็ดซี้นแห้งเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังไว้ก็แล้วแต่นะครับ ในสมัยโบราณสิเป็นจั่งซั้นนะครับ เอาล่ะบาดนี้เมื่อเตรียมตัว ข้าวของเสร็จเรียบร้อยครับสามคน ก็วางแผนการออกเดินทางครับ ระยะทางจากหมู่บ้านไปภูเขานี่ก็ ประมาณแปดกิโลเมตรครับ การเดินทางก็ใช้เวลา เกือบครึ่งมื้อครับ เพราะว่ามันต้องเดินขึ้นเขาลงห้วยมันเป็นทางบ่ดีครับ บางหม้องก็มีลำห้วยขวางหนทางบ่สะดวกครับ การเดินทางก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาแหน่นิดหน่อยนะครับสำหรับภารกิจของทั้งสามหนุ่มนะครับ จนแล้วจนรอด ก็ได้มาถึงจุดหมายครับ เมื่อทั้งสามคนมาถึงที่หมายแล้วนะครับ ก็เป็นเวลาเกือบค่ำ ก็มีฝนตกรินแหน่จักหน่อยนะครับ ฝนตกรินก็บ่เป็นอุปสรรคครับสำหรับสามชายนี่เพราะว่าทุกคนเกิดเป็นลูกชาวนาอยู่แล้ว ก็พากันสร้างที่พักครับ สร้างที่พักถึงเป็นห้างบนต้นไม้นะครับ ก็คือการดัดแปลงกิ่งไม้ แล้วก็เอาท่อนไม้ที่หาตัดได้ในป่านั่นล่ะครับ มาวางพาดพาดพาดกันก็เอาเครือไม้มามัดให้มั่นคงครับสำหรับเพื่อที่จะพักผ่อนหลับนอนได้นะครับ เสร็จแล้วก็หุงหาอาหารการกินกันนะครับ ข้าวแลงก็เป็นไข่ต้มกับปลาแห้งที่เตรียมมาจากบ้านนะครับ และยังมีเหล้าขาวมานำครับ อ้ายรอดนี่มีเหล้าขาวมานำ ก็พอสมควรนั่นล่ะ เอ่อ กินเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอนะครับ เสร็จแล้วก็พักผ่อนหลับนอนครับ เพราะเป็นคืนแรกนะครับ เป็นคืนแรกของทั้งสามคนครับ พอฮอดยามมื้อเช้าครับ ทุกคนก็ออกทำงานกันครับมื้อแรก หลังจากเสร็จสรรพจากการกินข้าวงายแล้วนะครับ เป็นมื้อแรกทุกคนก็ตั้งใจแหน่ เพราะว่ารอเวลานี้มาโดนแล้วนะครับ โทนถนัดด้านการใส่กับดักนะครับ ใส่บ่วง ใส่แฮ้วนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ในการดักสัตว์นะครับ บางชนิดนี่ เอ่อ ประดิษฐ์มาจากต้นไม้นั่นล่ะครับ ต้นน้อยน้อยอยู่นำป่าเนี่ยเราก็โง้งลงมาใส่บ่วงนะครับ โอ้ ดีครับ บ่ บ่ได้ซื้อบ่ได้หาครับสมัยแต่กี้ ทุกคนก็ออกไปทำตามหน้าที่ของไผของมันนะครับ พร้อมอุปกรณ์ประจำกายนะครับ มื้อนั้นปรากฏว่าได้หลายครับ ได้หลายแรง แต่ละคน โอ้ ได้นกคุ่ม หนูพุก แลน กระจงนะครับ ได้ ได้หลายแรงมื้อนั้น ทุกคนดีใจนะครับ พอตกบ่ายมาก็พากันเอาวัตถุดิบที่ได้เนี่ยมาแปรรูปนะครับ เป็น เป็น เป็นของแห้งนะครับ เฮ็ดไว้ตากแดดแหน่ รมควันแหน่นะครับ เฮ็ดส้มแหน่นะครับ ตามภูมิปัญญาสมัยก่อนนะครับ บางคนก็หมัก เอ่อ หมักเฮ็ดเนื้อเค็มจั่งซี้ก็มีนะครับ บางคนก็เฮ็ดเนื้อแดดเดียวนะครับ มื้อนั้นทุกคนรู้สึกดีใจครับ หลังเสร็จสรรพจาก เอ่อ การอาบน้ำอาบท่าแล้ว พอเตรียมจะกินข้าวแลงนะครับ ทุกคนก็ด้วยความดีใจครับ มันก็ยังมีสุราอยู่ขวดหนึ่งนะครับ ก็พากันเอามาฉลองนะครับ ฉลอง ฉลองอยู่เทิงห้างนั่นล่ะ หลังจากเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็เอาขึ้นไปกินอยู่เทิง ด้วยความสนุกสนานเผลอเรอครับ เนื่องจากเพิ่นม่วน เพิ่นมีความสุขนะครับ จากการที่ อ่า หาของป่าได้หลายนะครับ ก็ด้วยฤทธิ์สุราแหน่ ก็อิหยังแหน่ก็บ่รู้ล่ะ มันมีเหตุดลใจอยู่หั้นล่ะ บาดนี้เพิ่นคุยกันไปคุยกันมาเพิ่นผิดกันครับ ทะเลาะกันครับ ก็บ่ด้วยว่าบ่รู้ว่าด้วยเหตุผลหยังครับนะครับ แต่ว่าเฮ็ดให้แหล่นั่นต่อยรอดไปหลายทีคือกันนะครับ เพราะว่าหมอรอดนี่เป็นผู้บ่าวนะครับ เป็นคนปากเสียนะครับ ยามเมา โทน โทนนี่ต้องรีบเข้าห้ามปรามก่อนนะครับ หลังจากโทนห้ามแล้วนั่นก็ยังมีปากเสียงกันอยู่นะครับ ด่าพ่อด่าแม่กันป้อยกันอยู่หั้นล่ะครับ แหล่เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่กว่านะครับ ก็ถือวิสาสะในการสั่งสอนรุ่นน้องนะครับ หลังจากเหตุการณ์ยุตินะครับ ก็พากันแยกย้ายกันไปพักผ่อน โทนนี่ใจบ่ดีครับ โทนใจบ่ดี รู้สึกเป็นกังวลนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าการมาภูมาผานี่ ถ้ามีการทะเลาะกันด่าพ่อด่าแม่กันนี่ หรือว่าเฮ็ดหยังผิดภูผิดเขานี่ ผิดผีภูผีป่านี่ มันจะเกิดเหตุการณ์บ่ดีนะครับ นี่คือกฎของป่าเลยครับ ถ้าเราไปเข้าป่าหม้องใดที่เราบ่เคยไปนี่ต้อง ต้องขอขมาเพิ่นนะครับ อันดับแรก แต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนี่ มันเป็นลางบ่ดีครับ โทน โทนใจบ่ดีครับ โทนนอนบ่หลับนะครับ แต่ว่าแหล่กับรอดนั่นด้วยฤทธิ์สุรานะครับ ด้วยความเมา ก็พากันหลับไป แต่ว่าคืนนี้มันมีเหตุการณ์แปลกๆครับ โทนนี่ที่นอนบ่หลับนี่ ตกกลางดึกมานี่ เขาได้ยินเสียงแปลกๆครับ เสียงแปลกๆ ห่างจากห้างที่พักนี่บ่ถึง บ่ถึงสามสิบเมตรดอก โทนได้ยินชัดเจนนะครับ เป็นเสียงแปลกๆ บ่ บ่ห่างจาก บ่ บ่ไกลจากที่พักนะครับ สักพักเสียงก็เงียบไปนะครับ โทนก็ยังนอนบ่หลับอยู่ดี โดนเติบนะครับ โทนก็นอนไปคิดไป สักพักได้ยินเสียง เสียงนกฮ้องอยู่เทิงหัวนะครับ เทิงกกไม้ แต่ว่ามันฮ้องคือจั่งมันอยู่ไกลไกลนี่แหละครับ ก็เฮ็ดให้โทนใจบ่ดี โทนก็ภาวนาสาธุพนมมือขอขมาลาโทษเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ แต่ว่าโทนก็ยังนอนบ่หลับนะครับ เสียงแปลกๆก็มาเรื่อยๆนะครับ โทนก็ข่มใจบ่ให้เกิดความหวาดกลัว แล้วก็ขอขมาท่อง ขอขมาผีปู่ผีย่าผีป่าผีเขานะครับ อยู่ในใจ สุดท้ายโทนก็หลับไปตอนไหนบ่รู้นะครับ ด้วยความอ่อนเพลียนะครับ เพราะว่าบ่ได้นอนทั้งคืน แล้วก็ผล็อยหลับไป จน จนถึงรุ่งเช้านะครับ พอถึงตอนเช้านะครับ ทุกคนก็ตื่นเช้าแบบเพลียๆนะครับ สีแข้วสีคางแล้วก็เตรียมหุงหาอาหารนะครับ เพื่อจะออกทำงานครับ เพราะมื้อนี้เป็นมื้อที่สอง มื้ออื่นก็จะพากันกลับแล้วนะครับ ว่าจั่งซั้นนะครับ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์บ่ดีนะครับ เกิดเหตุการณ์ทะเลาะกัน ก็เลยสรุปว่ามื้อนี้ก็เก็บข้าวของ ออกหาของป่าอีกนิดหน่อยได้พอนิดหน่อยก็พากันกลับว่าซั้นนะครับ อาจจะนอนแต่คืนก่อน รอให้แจ้งตาสว่างพู้นล่ะจั่งพากันเมือเพิ่นว่า แต่ว่ามื้อนี้มันแปลกครับ มื้อนี้บ่ได้อิหยังเลยนะครับ สัตว์สาวาสิ่งบ่ บ่เข้ามาติดกับดักของพวกเขาเลยนะครับ มันก็แปลกบ่ได้จักโตอีหลีเด้อครับ ก็ต่างคนก็ต่างเซ็งครับ กลับมาที่พักก็แหล่ด้วยความโมโหก็ยังต่อว่านายรอดอยู่นะครับ ก็ยังมีปากมีเสียงกันอยู่ก็ยังโต้เถียงกันอยู่นะครับ ก็ด้วยความเซ็งก็บอกว่าจบ ต่อไปก็บ่ต้องมานำกันอีก แหล่ว่านะครับ รอดก็ว่าบ่มาก็ได้รอดว่านะครับ ก็โอเคสรุปก็ตกลงกันก็เมี้ยนข้าวเมี้ยนของก็ค่ำพอดี ก็พากันหุงหาอาหารกินกันอีกมื้อหนึ่งนะครับ คืนนี้ก็สินอนเป็นคืนสุดท้ายนะครับ เห็นเว้ากันว่าจั่งซั้นนะครับ หลังจากอาบน้ำอาบท่าแล้ว กินข้าวกินปลาแล้ว ต่างคนก็ต่างพักผ่อนนะครับ ต่างคนก็ต่างพักผ่อน ก็พากันนอนบ่ปากบ่คุยกันดอก คนที่มันผิดกันนั่น โทนก็ได้แต่เว้าว่าอย่าถือสาน้องมันเด้อไอ้แหล่ บักอันนี้มันปากเสีย แหล่ก็ว่าบ่เป็นหยัง ต่อไปบ่ต้องให้มันมานำ ถ้ามันสิเป็นจั่งซี้ แหล่ว่านะครับ ก็นอนคุยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จักเผลอหลับไปแต่ยามใดนะครับ พอตกกลางดึกมานะครับ แหล่รู้สึกตัวนะครับ รู้สึกตัวขึ้นมากลางดึกก็รู้สึก รู้สึกปวดท้องอยากไปทำธุระนะครับ ก็เหลียวซ้ายแลขวาก็ได้ไฟฉายก็บ่ได้บอกไผครับบ่ได้บอกหมู่ เพราะว่าหมู่พักผ่อนอยู่ ก็เตรียมตัวที่จะไปทำธุระ ก็ปีนลงต้นไม้ไป ก็เดินไปได้ระยะพอสมควรก็เตรียมจะ จะทำการปัสสาวะนั่นล่ะ ก็บ่ได้เอะใจอิหยัง สักพักสายตาก็แวบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ อยู่ทางเยื้องเยื้องไปทางขวาของตัวเขาเองครับ ด้วยความสงสัยครับ เขาก็กวาดสายตาไปเบิ่งทันที มันเป็นเงาวิ่งผ่านแวบเดียวมันก็หายไป มันเฮ็ดให้ขนคิงลุก แลรู้สึกขนคิงลุก และตัดสินใจว่าต้องกลับไปรวมกับเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อว่ามีหยังจะได้ช่วยกันได้ เมื่อมาถึง เอ่อ ต้นไม้ที่เป็นที่พักแล้ว แหล่ก็รีบปีนขึ้นทันทีเลยนะครับ พอดีเป็นจังหวะเดียวกันกับรอดรู้สึกตัวพอดี พอรอดรู้สึกตัวก็ได้ยินเสียงอิหยังสักอย่างหนึ่งปีนป่ายต้นไม้ขึ้นมาครับพี่น้อง ด้วยความระแวดระวัง รอดก็คว้าปืนคู่กายมาประทับ เมื่อเห็นสิ่งนั้นโผล่หัวขึ้นมาเทิงหางที่พักของตนแล้ว รอดก็เหนี่ยวไกทันทีครับพี่น้อง อนิจจาครับร่างของแหล่ร่วงกระแทกพื้นครับ เสียงฮ้องโอดโอยน่าสงสารด้วยความเจ็บปวด สักพักเสียงเงียบไป ทันใดนั้นโทนก็รู้เมื่อรู้สึกตัวขึ้นมา แล้วก็ถามรอดว่าเป็นอิหยัง รอดบอกกับโทนว่าตัวเองบ่ได้ตั้งใจ บ่แม่นอ้าย โอ้ย ข้อยบ่ได้ตั้งใจ ข้อยบ่ได้ตั้งใจเป็นจั่งซั้น ถึงจะบ่เห็นเหตุการณ์ แต่โทนก็เดาออกว่ารอดนั้นได้ฆ่าแหล่ซะแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าสาเหตุมาจากทั้งสองทะเลาะกันมาก่อน ทำให้โทนเข้าใจว่ารอดน่ะยิงแหล่เพื่อเป็นการแก้แค้น รอด มึงเฮ็ดจั่งซี้รอด ส่ำนี้มึงก็ต้องฆ่าอ้ายเพิ่นบ่ มึงก็เป็นคนแบบนี้ บ่ ไอ้โทน ข้อยบ่ได้ตั้งใจ เมื่อตั้งสติดีแล้ว โทนก็ได้ส่องไฟฉายลงไปด้านล่าง เพื่อจะดูว่าแหล่นั้นยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ทันใดนั้นเองครับ พอแสงไฟฉายลงไปกระทบกับพื้น ปรากฏว่าบ่เห็นอิหยังเลยครับ บ่รู้ว่าร่างของแหล่หายไปไส พร้อมกับเสียงฮ้องถามของโทน รอด รอด ไอ้แหล่ ไอ้แหล่บ่เห็นแล้ว ไอ้ ไอ้ ไอ้แหล่เลาหายไปแล้ว รอด เฮ็ดจั่งใดล่ะเราบัดนี้ ทั้งสองตกใจสุดขีดครับ เฮ็ดอิหยังบ่ถูก ได้พากันนั่งปลอบใจกันสองคน ด้วยความกลัว ด้วยความตกใจ เมื่อทั้งคู่เริ่มมีสตินะครับ ก็เริ่มคุยกันเบาๆว่า มื้อนี้เราเจอดีซะแล้ว บ่รู้เราสิเจอหยังแหน่คืนนี้ รอดเอ๋ย อ้ายเป็นหยังไป ให้เจ้าบอกครอบครัวของอ้ายนำเด้อ อ้ายฝากฝังตัวแหน่